สวัสดีค่ะ วันนี้ก็กลับมาพบกับช่อง Bee Magic Tarot กันอีกครั้งนะคะ วันนี้มีกิจกรรมนะคะ ช่วงค่ำท่านใดสนใจสะดวกมีเวลาก็เชิญเข้าร่วมได้นะคะ จะเป็นการพาทำการสวดขอขมากรรม แล้วก็ทำสมาธิเคลียร์ชำระล้างพลังงานลบในตัวเองนะคะ ก็เวลา 19:31 น.เดี๋ยวจะปักหมุดไว้ให้ในคอมเมนต์ของคลิปนี้นะคะ ท่านใดสนใจก็เชิญค่ะ ก่อนอื่นวันนี้ก็ไป random เนาะไม่มีหัวข้อก็ให้ไพ่มาเล่าเรื่องแล้วกันนะคะ อันนี้ให้ พีระมิดคริสตัลนะคะ ดึงพลังงานจากเบื้องบนลงมาให้กับเพื่อนๆนะคะ ให้น้อมรับกันไปเนาะเป็นท่อพลังงานแสงสีขาวนะคะ ตรงนี้ ยังไม่มีหัวข้อค่ะ ให้ไพ่มาเล่าเรื่องนะคะมาดูกันว่าเอ๊ะวันนี้เพื่อนๆที่มีพลังงานถูกดึงดูดเข้ามานะดึงดูดเข้ามา ให้รับข้อมูลข่าวสารอะไรบางอย่าง หรือคีย์บางอย่างหรือว่าเรื่องราวอะไรบางอย่างนะคะ ก็ดูกันว่าครูบาอาจารย์มีอะไรจะบอกเพื่อนๆเป็นพิเศษไหมเนาะในวันนี้แล้วเดี๋ยวค่อยไปใส่เป็นหัวข้อนะคะ ก็ก่อนอื่นเช่นเคยขอแล้วใครต้องการจะเช่นเคย <laughs> เช็คพลังงานโดยดวงส่วนตัว หรือต้องการจะเคลียร์ชำระล้างเป็นการส่วนตัวก็ถามทางไลน์แอดหลังบ้านแล้วกันนะคะมาขอเช็คพลังงานเพื่อนๆก่อนค่ะ ที่เข้ามาวันนี้เป็นใครกันบ้างนะธาตุอะไรกันบ้างราศีอะไรกันบ้างนะคะ ด้วยไพ่สำหรับนี้เนาะนะคะมาใบแรกมาเลยพลังงานของพ่อหมอแม่หมอหรือเปล่าเข้ามาฟังกันในวันนี้ The Magician เขาพร้อมด้วยธาตุทั้งสี่ค่ะ เก่งรอบด้านนะทำอะไรก็ได้นะคะ The Magician มาเลยเนาะใบแรกใบต่อมา6เหรียญค่ะธาตุดินมังกรพฤษภกัน เรื่องของการให้การรับเนาะ1ดาบธาตุลมค่ะมิถุนตุลกุม1ถ้วยมาทั้ง1ดาบ1ถ้วยนะธาตุน้ำค่ะมีนกรกฎพิจิก8ดาบนะคะธาตุลมค่ะธาตุลมนะคะมิถุนตุลกุม8ดาบอัศวินถือถ้วยธาตุน้ำค่ะ มีนกรกฎพิจิก Death and Rebirth Death and Rebirth นะคะราศีพิจิกค่ะ6ดาบยอมจำนน surrender ไหมคะ6ดาบธาตุลมค่ะมิถุนตุลกุม7ถ้วยธาตุน้ำมีนกรกฎพิจิก3ถ้วยค่ะเอาบันดาลเนาะธาตุน้ำค่ะ มีนกรกฎพิจิกเนาะก็พลังงานเพื่อนๆวันนี้ชัดเจนมี Major มี Death Major <laughs> ค่ะหน้ามี Death แล้วก็ The Magician นะ Death ในที่นี้มองว่ามันเป็นการ Death and Rebirth นะเหมือนยอมจำนนปิดจบมีการ Death and Rebirth เหมือนตายแล้วเกิดใหม่ประมาณนี้นะคะค่ะประมาณว่าเหมือนเป็นการลอกคราบเนาะลอกคราบตัวตนใหม่ค่ะ Death and Rebirth นะคะเกิดจากอะไรคะเกิดจากการเนี้ยเพื่อนๆยอมจำนนอะเหมือนกับหลังหันให้กับอะไรบางอย่างลงเรือพายไปแล้วนะมีอะไรบางอย่างที่ยอมจากไปอะอาจจะเป็นความคิดความฟุ้งซ่านหรืออะไรตัวตนอะไรบางอย่างที่ยอมจำนนและจากไปแล้วเนาะตัวตนอะไรบางอย่างที่เมื่อก่อนมันมาผูกมัดพันกายเราอะเนาะไอ้ที่เป็น อันนี้ค่ะ 8 ดาบอะ จากการที่อะไรคะเพื่อนๆใช้ความ เด็ดขาดชัดเจนในตัวเองนั่นแหละสติปัญญาที่แหลมคมเพราะว่ามันเป็นเรื่องของพลังงานนะบางทีอันนี้ค่ะเป็นเรื่องพลังงานอะ มันต้องมีการ balance นะคะเรื่องการให้และการรับนะคะ หรือว่าหยินหยางมันต้องมีความเป็นอยู่บนความเป็นกลางนะอุเบกขาแม้กระทั่งพลังงานในตนเองก็ต้อง อยู่บนความสมดุลนะคะถ้าพลังงานฝ่ายใดฝ่ายหนึ่งที่มันสูงหรือมันเยอะเกินไปอ่ะมันไม่สมดุลนะคะ ยังไงก็พอ อะไรก็แล้วแต่ <laughs> ทุกเรื่องทุกราวถ้ามันไม่สมดุลถ้ามันไม่อยู่ความเป็นกลางมันก็เอ็นเอียงไปด้านใดด้านหนึ่งใช่ไหมมันก็จะมีประเด็นมีปัญหานู่นนี่นั่นถ้าอยู่บนความเป็นกลางมันก็นิ่งว่างสว่างสงบเรียบง่ายไป นั่นเองค่ะเหมือน อะไรต่างๆที่มันเข้ามาทำให้คิดเยอะคิดมากฟุ้งในที่ผ่านมาเนาะ เพื่อนๆเลือกที่จะกลับมาอยู่กับตนเองอะกลับมาฟังเสียงภายในเนาะแล้วทำให้เราผ่านพ้นอุปสรรค หรือ สภาวะอารมณ์ในช่วงนั้นไปได้ค่ะในช่วงที่มันเหมือนมีแปดดาบมาพันกายมีผ้ามาพันกายอ่ะเพียงแค่เปิดตานะก็จะมองเห็นทุกอย่างตามความเป็นจริงนะคะ และได้กลับมาเป็นพลังงานของอะไรคะ The Magician ความเป็นนักเล่นแร่แปรธาตุของเราอ่ะเกิดจากอะไรคะเล่นแร่แปรธาตุทางจิตวิญญาณของตนเองเนาะ นั่นเองนะคะวันนี้ก็เป็นพลังงานของ เพื่อนๆที่ถูกดึงดูดเข้ามาในวันนี้นะแน่ๆคือ ปิดจบแล้วอะไรที่มันเป็นมาในอดีตที่ผ่านมานะเหมือนทำพลังงานได้อะปิดจบเหมือน Death and Rebirth เหมือนล็อกคาบอะ เหมือนโดนกระแทกด้วยช่วง portal นี้หรือเปล่าคะ7 เดือน 7อะ กระเทาะออกแล้วทำให้เข้าใจอะไรหลายๆอย่างนะกลับมาเป็น ตัวตนนี้ อีกหนึ่ง step คือเป็น The Magician นั่นเองนะคะก็ รักษาไว้ให้เสถียรนะเสถียร อยู่บนความเป็นกลางอะอยู่บนความเป็นกลางให้ได้เนาะทีนี้อ่ะ ขอสำหรับนี้อีกสำหรับหนึ่งเปิดเพิ่มเติมว่า เช็คพลังงานเพิ่มเติมนะคะ นี่ Mental Clarity เหมือนทำพลังงานตอนนี้ ก็คล้ายๆอะ Wisdom of the Magic ก็คือคล้ายกับ The Magician นะก็ The Magician นั่นแหละเนาะ ในสองของสำหรับเนี่ยอะไรนี่ไงสว่างสวายอะ Soul Expression something new เหมือน creation พร้อมที่จะออกมาสร้างสรรค์พลังงานอะไรใหม่ๆแล้วนะเนี่ย เหมือนโฟกัสอยู่กับสิ่งใหม่ๆที่กำลังทำอยู่อะ และช่วงนี้เป็นช่วงแบบชอบอยู่คนเดียวอะปลีกวิเวกเนาะ isolation emotional desert ชอบอยู่คนเดียวไม่อยากทำอะไรอยู่เฉยๆ นิ่งๆ ว่างๆ เนาะอยู่กับพื้นที่ส่วนตัว ประมาณโอเอซิสกลางทะเลชา <laughs> กลางทะเลทรายของฉัน ในความสงบชุ่มชื้นส่วนตัวเนี่ยไม่อยากยุ่งกับใครอะตอนนี้เนาะเหมือนเมื่อก่อนคิดเยอะคิดมากฟุ้งแล้วก็สุดท้ายเอาเข้าใจ get ยอมจำนนนะคะ ประมาณนี้ค่ะ คือพลังงานของเพื่อนๆที่ถูกดึงดูดเข้ามาในวันนี้นะคะ ทีนี้อ่ะเดี๋ยวขอเก็บก่อนเนาะมาดูกันค่ะว่าไพ่อยากบอกอะไรในวันนี้ นะคะ ให้สำหรับนี้บอก มาดูกันว่าไพ่สำหรับนี้จะบอกอะไรเพื่อนๆนะคะ ศึกษาเล่าเรียนเนี่ยเหมือนช่วงเวลานี้ไพ่ให้ศึกษาเรียนรู้อะไรเพิ่มเติมไหมคะ ศึกษาเล่าเรียน ปรับกล้องนี้นะ นะคะ มาใบต่อมา กฎแห่งแรงดึงดูดนะ เข้าใจเรื่องนี้ให้ลึกซึ้งไหม ศึกษาเพิ่มเติม แล้วก็กฎแห่งการกระทำ หว่านพืชเช่นไรก็ได้ผลเช่นนั้นค่ะ แล้วก็ The Star The Law of Karma is always fair กฎแห่งกรรมยุติธรรมเสมอนะคะ แต่ว่า ความยุติธรรมบางทีไม่ได้ว่าได้ดั่งใจเราเสมอไปเนาะ ที่ว่า <laughs> กฎแห่งกรรมยุติธรรมเสมอค่ะ มันมีเวลาของมันนะ จังหวะและเวลานะคะ มันมีจังหวะและเวลาของเขา ในแต่ละเรื่องแต่ละราวนะ ในแต่ละบริบทนะคะ ในแต่ละเหตุการณ์ที่เข้ามาในชีวิตของเรานะคะ หรือบางทีไปมัวแต่ไปมองออกนอกส่งจิตออกนอกไปมองดูคนนู้นคนนี้คนนั้น เอ๊ะทำโน่นนี่นั่นแล้วไม่เห็นได้รับผลแห่งการกระทำของเขาเลยก็เป็นเรื่องของเขาค่ะ เขาอาจจะมีของเก่าของดีของเดิมติดมาเยอะก็ได้เนาะ เป็นเรื่องของเขานะคะ จบที่เราเบาที่สุดนะคะ ทำพลังงานของเราให้ดีค่ะ ส่วนของคนอื่นก็เป็นเรื่องของเขา ภาษารักค่ะ พูดโดยรวมนะคะ โดยรวม บ่นไปเรื่อยค่ะ <laughs> การยกระดับ การตื่นรู้ สมการรักแน่ พลังงานที่เท่าเทียม ส่งอะไรออกไปแล้วก็ได้สิ่งนั้นนะคะ และสิ่งนี้แหละ เนาะ วิธีการเลือกของเราเนาะ แล้วก็อันนี้เอามาแล้วค่ะ The Magician เห็นไหม Magician ออกมาแล้ว เล่นแร่แปรธาตุ เหมือนช่วงนี้จะมีอะไรมาให้เลือกไหมคะเพื่อนๆ เพราะว่าเมื่อใดที่มีเรื่องการเลือกขึ้นมาเนี่ย มันมีอะไรมาให้เลือกเนาะ มีอะไรมาให้เลือกอยู่ที่บริบทณขณะนั้นนะคะว่า เอ๊ะ เรื่องที่ต้องให้เลือกนั้นคือเรื่องอะไร เกี่ยวกับอะไรนะคะ หรือว่าเราจะต้องใช้อะไรเป็นหลักนะ มันมีสองทางเลือกไง สองอย่างในการใช้ในการเลือกนะคะ ที่บีวาดไว้ อันนี้คือใช้สมองนะคะ ตรรกะและเหตุผลเนาะ ในบริบทของเรื่องการใช้ชีวิตโน่นนี่นั่นนะคะ มันก็ต้องใช้ฝั่งนี้เป็นหลักไหม ถ้าเรื่องของภายในเรื่องการตื่นรู้เรื่องของจิตวิญญาณก็ต้องใช้ฝั่งของภายในนะคะ ใช้หัวใจในการเลือกเป็นหลักอะค่ะ ว่าเราจะเลือกตะกร้าไหนนะ ในแต่ละบริบทนะคะ ในการเลือกที่มันเข้ามานะคะ ก็ดูสภาพแวดล้อมบริบท ดูหัวข้อก่อน เอ๊ะ ว่าไอ้ที่เข้ามาให้เลือกนั้นคือเรื่องอะไรนะคะ เน้นว่าเป็นหลักอะแต่ก็ต้องใช้ควบคู่กันเพื่อให้ balance นะคะ แต่เน้นอันนี้เป็นหลัก ฟังเสียงหัวใจข้างในเราอะค่ะ จะรู้เองว่าเรื่องนั้นเป็นเรื่องอะไรเนาะอะไรยังไงเนี่ยค่ะ และเหมือนไพ่บอกว่าเพื่อนๆจะมีคนจากผลที่เราได้ลงมือลงแรงหรือกระทำไป นู่นนี่นั่นไปศึกษาเรียนรู้เพิ่มเติมและเข้าใจเรียนรู้เรื่องของทั้งกฎแห่งการกระทำเรื่องของกฎของแรงดึงดูดนะคะช่วงนี้เหมือนจะดึงดูดให้คนรู้จักเรามากขึ้นอะ ไม่ว่าจะทำอะไรก็แล้วแต่นะในการงานหน้าที่ในส่วนของแต่ละบุคคลนะคะ คนจะรู้จักมากขึ้นด้วยพลังงานที่เราส่งออกไปนะคะ ส่งอะไรออกไปเหมือนแผ่ไปอะไรออกไปก็เป็นเช่นนั้นเนาะแต่มันก็มีช่วงจังหวะเวลานะคะ บางคนช่วงเวลาในการส่องแสง ช่วงเวลาในการ drop แสงครูครูบาอาจารย์จะรู้ว่าช่วงไหนควรจะเปิดจะปิดให้เรานะคะ เพื่อเป็นการ ไม่ต้องแปลกใจบางทีเป็นการ protect เรานั่นแหละ บางทีสว่างจ้าเกินไปมันก็โดนลุมได้เนาะประมาณนี้นะคะ เข้าใจนิดนึงนะคะ พอลุมแล้วถ้าเรายังไม่แข็งแกร่งพอเรายังไม่มีเกราะป้องกันตัวเองก็อาจจะรับไม่ไหวค่ะครูเขาเลยต้อง protect เรานิดนึงนะคะ แต่บางทีถึงช่วงแล้วที่เราแข็งแกร่งพอเราแข็งแรงพอข้างในเราแข็งแกร่งพอพลังงานเรา balance แล้วเราสมดุลพลังงานตัวเองได้เขาก็จะเปิดแสงให้เรา พร้อมรู้จักทำให้อะไรคะมีคนรู้จักมากขึ้นอะ จากพลังงานของเรานั่นแหละค่ะความเป็นนักเล่นแร่แปรธาตุความเป็นตัวของเราเองนั่นแหละค่ะจากที่เราได้มีการเลื่อนระดับยกระดับอย่างต่อเนื่องเนาะในเส้นทางของการตื่นรู้อะค่ะ เลือกรู้ที่จะ ส่งภาษาอะไรออกไปเนาะสู่ผู้คนแผ่พลังงานอะไรออกไปและรู้ว่าควรจะศึกษาเล่าเรียนอะไรเพิ่มเติมนะคะแล้วทางโลกและทาง จิตวิญญาณทั้งโลกทั้งธรรมเนาะ ทั้งภายในและภายนอกค่ะทำให้มัน balance กันนะอยู่บนความเป็นกลางเนาะ นั่นเองอะค่ะประมาณนี้ ในสิ่งที่ ไพ่สำรับนี้มาบอกนะคะคร่าวๆค่ะคร่าวๆในเส้นทางการตื่นรู้ ทุกอย่างมันมี เรียกว่าจังหวะและเวลาเนาะ และในเรื่องของกฎแห่งการกระทำไม่ต้องกลัวค่ะหว่านพืชเช่นไรก็ได้ผลเช่นนั้นนะคะวันหนึ่งจะได้รับผล เช่นนั้นแน่นอนแต่แค่ว่ามันมีเวลาของเขาแค่นั้นเองเนาะ รอค่ะรอ บางทีครูก็ฝึกให้เรารู้จักการอะไรคะ อดทนรอวางใจในกระบวนการวางใจในจักรวาลนั่นแหละ อย่าควบคุมอ่ะปล่อยไหลอ่ะ go with the flow เนาะ พอดีไม่ขึ้นมานะ go with the flow วันนี้ทีนี้เรามาดูกันนะให้พันตา Oracle มาบอกเพิ่มเติมแล้วกันนะกับเพื่อนๆในสำหรับนี้ค่ะว่าพันตามีอะไรมาบอกเพิ่มเติมไหมนะ อันนี้นะคะเชี่ยวชาญ ควบคุมเห็นไหมเนี่ยอย่าไปควบคุมนะอย่าไปควบคุม ยานพาหนะ หวาดกลัวอีกแล้ว <laughs> มาบ่อยขอสับอีกทีได้ไหมหยิบจะได้ไพ่คล้ายๆเดิมตลอด <laughs> ก็สับไงสับ <laughs> หยิบใหม่ไม่ได้เตรียมเอาอันเก่ามานะ ให้ดูซิว่าคืออะไร คอลแลบเนี่ย การร่วมมือนะคะ กับความช่วยเหลือเนี่ย จะมีคนมาช่วยเหลือค่ะ ไม่ต้องหวาดกลัว ไม่ต้องกังวลอะไรไปนะคะ ในสิ่งที่เพื่อนๆลงมือแรงๆ หรือทำอะไรอยู่ในตอนเนี้ย บางคนอาจจะมีความแบบคิดจะคิดมากกังวล เนี่ย เรื่องของอะไรคะ ผลผลิตเนี่ย ถึงเวลาเก็บเกี่ยว ถึงเวลาเก็บเกี่ยวผลผลิตแล้วเห็นไหมคะ เนี่ย ขึ้นมาเนี่ย เก็บเกี่ยวผลผลิตเนี่ย ต้องเอาใกล้ๆไมค์นิดนึง ค่ะ อันนี้อะไรคะ บำเรอสุข บำเรอค่ะ บำเรอ บำรุงบำเรอตัวเองนะคะ อย่าไป control ตัวเองมากค่ะ บางทีแบบ A B C ถึง Z วางแผนไว้หมดทุกเรื่อง control ตัวเองไว้ทุกสิ่งอย่าง ฉันมีแผนไว้นู่นแล้ว ต้องไปตรงนั้นตรงนี้โครงการ ควบคุมอ่ะ ควบคุมเกินไป บางทีมันเครียดนะ ทำให้หวาดกลัวเครียดเนี่ย นะ เอาพาตัวเองไปสู่การแบบ เรียกว่า self compassion อะ เมตตาตัวเองบ้างนิดนึง ใส่ใจตัวเองบ้างนิดนึง ดูแลตัวเองบ้างอะไรเงี้ย ประมาณนี้ค่ะ ในเส้นทางการตื่นรู้ค่ะ ทำความถี่พลังงานตัวเองให้มันมีความสุขเนี่ย มันจะบางทีแบบปุ๊บปั๊บอะ อัปเกรดไปแบบกดลิฟต์เลย เพราะว่าอะไร มันมีแต่พลังงานแห่งความสุขรายล้อมไง เนาะ ไม่ต้องเครียด ไม่ต้องไปกดดันนะ ปล่อยไหลบ้างนะคะ เนี่ย โจรกรรม อยู่ตรง awakening เลย โจรกรรม ต้องแอบทำอะไรบางอย่างหรือเปล่าคะ ล็อบบี้ ล็อบบี้ แอบทำอะไรบางอย่างไหม และหลักฐานแน่มี ดูสิคืออะไร กับดัก ไม่มีคำว่ากับดักขึ้นมาด้วย แน่ มีการเล่นแร่แปรธาตุ แล้วมีคำว่ากับดัก ขอขยายคืออะไรคะ มีการติดสินบน อาจจะมีการเตือนกับใครบางคนบางท่านนะ มันเป็นพลังงานโดยรวมนะคะ เป็นคลิปแรนดอม อาจจะตรงบ้างไม่ตรงบ้าง ตรงทั้งหมดหรือตรงบางส่วน แต่เป็นพลังงานโดยรวมนะคะ ใครที่ เอ๊ะ มีเหตุการณ์นี้เกิดขึ้นระวังนะคะ อาจจะเป็นกับดักก็ได้นะ ใครที่มาเสนอ ยื่นข้อเสนออะไรบางอย่าง รับไว้สิคะ ก้อนนี้อะไรอย่างนี้ ระวังนะคะ แล้วเขาอาจจะเก็บไปเป็นหลักฐานและแอบไปทำอะไรบางอย่างลับหลัง ทำลายชื่อเสียงเราก็ได้นะ ให้ระวังนะคะ ให้เป็นเหมือนในภาพนะคะ โปรดอย่ารับเมื่อวานนี้ขึ้นมาเนี่ย อย่ารับนะคะ มันอาจจะเป็นกับดักก็ได้นะ ของคนที่พวกที่ว่านักเล่นแร่แปรธาตุต่างๆ แปรธาตุ แปรเอกสารแอบเก็บเป็นหลักฐานนะไว้ อาจจะมาแบล็กเมย์ก็ได้นะคะ ภายหลังต้องระวังนะคะ อย่าทำให้เราอะไรคะ เครียดไง หวาดกลัว แต่ไม่ต้องกังวลนะคะ เนี่ย มันตรงกับคำว่าทางเลือกไง คุณจะเลือกใช้อะไร ตรรกะเหตุผลหรือใช้ข้างในหัวใจนะคะ เนี่ย จะมีกลุ่มมีทีมให้ความช่วยเหลือและมาช่วยเพื่อนๆเองนะคะ แต่ เขามาเตือนนะ มันเป็นกับดักนะคะ ในการที่มายื่นข้อเสนออะไรบางอย่าง อาจจะถูกเก็บหลักฐานไว้ แล้วก็ ไปทำอะไรบางอย่างก็ได้นะคะ ให้ระแวดระวังไว้ขอขยายอันเนี้ย ใช่ไหม เนี่ย จะมีคนยื่นมือมาให้ความช่วยเหลือค่ะ ไม่ต้องกังวลนะที่หวาดกลัวเนี่ย นะคะ เนี่ยก็คือกลุ่มเนี้ย กลุ่มทีมที่เราของเรานั่นแหละค่ะ แต่บางคนนี่ที่มีเรื่องเกี่ยวกับ ใครมายื่นอะไรให้ก็อย่ารับนะคะ ช่วงนี้ ทำตามในภาพเลย เพราะไม่งั้นอาจจะไป มาแบล็กเมล์เราภายหลังได้นะคะ ประมาณนี้ชัดเจนมาก ทีนี้ขอใช้แวมไพร์ค่ะแวมไพร์มาบอกเพื่อนๆเพิ่มเติม เป็นกล่องเหล็กนะคะ กล่องเหล็ก ดูสิมีอะไรเพิ่มเติมจากแวมไพร์อีกไหม Vampire Slayer นะคะ ผู้ปราบ แวมไพร์อะ Judgment เห็นไหมเนี่ย Judgment ไม่ตรงกับคำว่าอะไรกฎแห่งแรงดูดแล้วกฎแห่งการกระทำอ่ะ คือกฎแห่งกรรมยุติธรรมเสมอแหละทำอะไรก็ได้รับผลสิ่งนั้นนะคะ Death เห็นไหม Death and Rebirth เห็นไหม อันนี้เป็นหลักสัจธรรมเนาะเกิดแก่เจ็บตาย Death แต่อันนี้บีมองมัน3อย่างใช่ไหมทำพอเห็นแล้วปุ๊บรู้สึกถึงคำว่าอะไรใช่ไหม กิเลส3ตัวเนาะโลภโกรธหลงนะนะเคลียร์ ดับให้ได้นะคะ เป็น Death and Rebirth อะตายแล้วเกิดใหม่ลอกคราบนะคะ อันนี้คิงถือถ้วยค่ะ กลับเข้าสู่ภายในค่ะ นั่งแท่นบัลลังก์ตัวเองทำอะไร เน้นส่งพลังงานความรักความเมตตาออกไปนะคะ Temperance เห็นไหมต้องรักษา balance พลังงานตัวเองให้ดีนะคะ เนี่ย balance พลังงานตัวเองให้ดีค่ะสองข้างถ้ามันไม่เท่ากันก็ขยับให้มันแบบ balance พลังงานค่ะ ให้เห็นค่ะ มองมาเห็นแล้ว The World ขึ้นมานะ จะมีความครบพร้อมสมบูรณ์พร้อม perfect อยู่แล้วค่ะ ไม่ต้องกังวลค่ะเพื่อนๆในตัวนี้นะคะ ไม่ต้องไปรับข้อเสนอใครอะไรใดๆนะคะ ช่วงนี้อาจจะเป็นกับดักได้นะคะ เหมือนทีมเรามาเตือนเนี่ย collab ที่ทีมที่เรามาช่วยเคย มีพันธสัญญาต่อกันมานะคะ จะมาช่วยเนาะ นี่ก็6เหรียญนะเรื่องการให้และการรับนะคะ เนี่ย ต้องระวังนะคะ ต้องรู้ว่าคุณจะให้หรือจะรับอะไรจากใครนะคะ มันเป็นบทนะ เข้ามาเนี่ยให้ระวังนะคะ คิงถือเหรียญเนี่ย ยังไงเราก็มีความพรั่งพร้อมบริบูรณ์อยู่ในตัวอยู่แล้วนะคะ ไม่ต้องกังวลเนาะ แค่ดับอะไรบางอย่างไปให้ได้อะไอเนี่ย ให้เหมือนตายและเกิดใหม่อะค่ะ13เนี่ยก็คือการ Death and Rebirth นั่นเอง ไม่มีใครหนีพ้นนะเกิดแก่เจ็บตายหรือเนี่ยโลภโกรธหลงนะ ดับกิเลส3ตัวนี้ไปให้ได้ และเป็นโชคชะตาค่ะ The Wheel of Fortune The Wheel นะคะเนี่ย โชคชะตาว่าอะไรคะ ไม่ว่าจะมีอะไรเข้ามาเนี่ยเพื่อนๆเจ้าอยู่เห็นไหม อย่างกับแบบแผงฤทธิ์อะไรอย่างนั้นเลยอะแปลงกายแผงฤทธิ์จัดการนั่น แต่อาศัยอะไรคะ ข้างบนเป็น King of Chalice ของเขาคือถ้วยค่ะ คือ King ถือถ้วยอะด้วยอะไรคะ ความรักความเมตตาที่แผ่กระจายออกไปนั่นแหละมันจะดึงดูดให้ผู้ที่เขามีพลังงานใกล้เคียงกันเนี่ย Love is love ใช่ไหม เข้ามาช่วยอะทำให้เราผ่านพ้นในเรื่องที่เป็น อาจจะมีใครที่ไม่หวังดีเข้ามาทำร้ายทำลายเราได้เนาะ ประมาณนี้ค่ะ The Sun ก็มานี่ที่ดีที่สุดในสำรับนี้ขึ้นมา2ใบ The World The Sun เนาะ เนี่ยค่ะ เพื่อนๆจะเอาอยู่จัดการได้เนาะแต่ขอให้กลับมาอยู่กับตัวเองนิ่งว่างสว่างสงบและเน้นความเมตตาเป็นหลักนะคะ อย่าสะท้อนความรุนแรงออกไปครับเน้นออกไปด้วยความเมตตาใช้ พลังงานจากภายในของเราที่มีเนี่ยแหละค่ะจัดการกับ และความเป็น The Magician ของเราเน่ะหลักได้แร่แปรธาตุที่เรามีอยู่นั่นแหละค่ะก็พร้อมด้วยธาตุทั้งสี่อยู่แล้วไม่ว่าอะไรก็มาทำอะไรเราไม่ได้ค่ะเนาะให้เท่าทันเหมือนไพ่เขามาเตือนบางคนเนาะ เฉพาะเจาะจงเนี่ยคลิปใครก็ ลองดูนะคะใครที่มีเรื่องเกี่ยวพันกับเรื่องการติดต่อหรือเป็นเจ้าหน้าที่หรือเป็น หน่วยงานที่ บริษัทที่ต้องมีการดีลงานและต้องมีใครมาเสนออะไรอย่างนี้ก็ช่วงนี้ save ตัวเองนะคะอาจจะถูกเก็บหลักฐานได้นะ อัศวินถือถ้วยเห็นไหมเพราะมันมีเรื่องเข้าใจอ่ะมันมีเรื่องของตัวเนี้ย อัศวินมีทั้งถือถ้วยแล้วก็ถือบินใช่ไหมบางคนอาจจะเอ๊ะ เหมือนมันมีทางเลือกมาให้เลือกอ่ะมาให้ล่ออ่ะมันมาล่อเนี่ย เห็นไหมนึกถึงการล่อเห็นไหมโอ้ ใจหนึ่งก็ไม่อยากได้ใจหนึ่งก็มีค่าใช้จ่ายต้องใช้เนาะเอาดีไหมอะไร <laughs> แต่ระวังนะคะมันเป็นกับดักและโดนเก็บหลักฐานนะอาจจะมีการแบบลักลอบ เอาไปทำอะไรก็ได้นะให้ระวังนะคะเซฟไปก่อนนะคะ ถ้าคุณ เข้าใจบทของการที่ว่าไม่ให้ไอ้พวก ตัวนี้ค่ะมานำในชีวิตของเราอะมานำทางเราอะ เนาะวัตถุสิ่งของภายนอกค่ะ ทรัพย์ต่างๆต้องถ้าไม่มีทรัพย์เราจะทำนู่นนี่นั่นไม่ได้ถ้าไม่มีอันนี้มันไม่พร้อมนู่นนี่นั่นค่ะมันก็จะนำเราไปตลอดค่ะเราไม่สามารถจะใช้หัวใจเรานำทางได้เลยเพราะว่าอะไรคะเราถูกพวกวัตถุเหล่านั้นอะ นำทางเราอยู่เสมอค่ะคุณก็จะไม่ผ่าน บทอะไรบางอย่างเนาะ มันเป็นเชิงละเอียดอะพอข้าม ก็ข้ามได้ค่ะพวกนี้ก็จะไม่มี ผลอะไรกับเราเลยค่ะถึงเวลาเราจะมีหน้าที่ดึงดูดนะคะเราไม่ใช่หน้าที่เป็นทางผ่านของเงินนะเราจะดึงดูดด้วยพลังงานของเราเองนะคะ ให้ก้าวข้ามไปให้ได้ค่ะเหมือนไพ่มาบอกเนาะมีทั้ง The World The Sun นะคะสิ่งศักดิ์สิทธิ์คุ้มครองเพื่อนๆอยู่แล้วแล้วก็ทีมเรานั่นแหละค่ะมาเตือนเนี่ยที่เราคอลแลบกันไว้เขาจะมาช่วยมาเตือนเขาเลยส่งมาเตือนทางไพ่เนาะ ก็ให้น้อมรับแต่พลังงานที่ดีที่บวกไปนะคะก็ดูให้เป็นระแวดระวังอะค่ะ ดีกว่าใช่ไหมดีกว่าไปติดกับดักอะไรบางอย่างนะคะ อันนี้เนี่ย วันนี้ก็ต้องไปก่อนแล้ว พบกันใหม่ในคลิปต่อไปนะคะก็ขอให้ทุกท่านจงมีความสุขใน ทุกๆวันค่ะและขอให้จงหลุดพ้นเนาะขอให้จงหลุดพ้นจากพันธนาการทั้งปวง และอย่างรวดเร็วแล้วก็ง่ายดายนะคะและวันนี้ถ้าใครเข้าร่วมกิจกรรมก็ พบกันช่วงค่ำนะคะ 19:31 น.นะคะบีจะเข้าไปก่อน ใครมีอะไรไปพูดคุยกันได้ค่ะล่วงหน้าเนาะไปก่อนค่ะสวัสดีค่ะ